ตอนนี้ Sexy Five พร้อมแล้วนะครับ ขอเชิญมาม่าคนแรกนะครับ มาม่าเกี๊ยวครับ
เป็นคนแรกที่ต้องทำภารกิจก็ตื่นเต้นด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าน้องอ่ะจะเป็นยังไงคือเราก็คาดเดาอะไรไม่ได้เลย
สวัสดีครับอีเจียงพี่ชื่อพี่เกียวนะครับ
ตอนแรกเราก็คิดว่าน้องน่าจะคุยด้วยง่ายหรือทำงานด้วยง่ายอาจจะชวนคุยแล้วก็ถามความชอบน้องก็น่าจะคอยตามกับเรา
วันนี้เรามาเล่นเป็นพี่น้องกันไหม เคยเล่นไหมครับ ช่วยเล่นหน่อยสิได้ไหม
ไม่
ไม่หรอ
ไม่
โอเคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเล่นเป็นแม่ลูกกัน
ไม่อยากเล่นของเล่น
พยายามเต็มที่ที่จะแบบยิ้มแย้มพูดกับน้องชวนน้องคุยแต่ก็อย่างนั้นนะคะน้องก็คือแบบเขาก็ไม่โฟกัสเรา
ผ่านไปนาทีครึ่งแล้วนะครับ
งั้นงั้นเล่นอันนี้ละกันงั้นเล่นแบบว่าเก็บเข้าไปข้างในก่อนนะเริ่มทำกิจกรรมเลยดีกว่า เดี๋ยวจะไม่มีเวลาพี่เจียงครับ เดี๋ยวเราจะต้องออกไปข้างนอกกันนะครับ เดี๋ยวพี่เกียวอยากให้อีเจียงใส่เสื้อคลุมสุดหล่อได้ไหมอีกตัวหนึ่ง
เหลืออีกสามสิบวิเท่านั้นครับ
ลองลองมาดูเสื้อสิว่าเสื้อตัวไหนหล่อที่ชอบ
เรื่องเวลาก็คือตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรมากแล้วก็คือว่าอยากจะทำไงก็ได้ให้น้องรู้สึกแบบว่าเอ้ยวางจากของเล่นแล้วมาเล่นกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อีเจียงชอบตัวนี้ไหมครับโอเค
เอาสุดท้ายน้องก็ยอมยอมเหมือนแบบวางของเล่นนิดนึงแล้วเขาก็เดินมาใส่เสื้อด้วยแต่ก็ยังไม่ได้แบบทำอันอื่นให้สำเร็จเลย
หมดเวลาครับ
คิดว่าถ้ามันเวลาเยอะกว่านี้เราอาจจะเป็นคู่ซีที่ดีต่อกันก็ได้แต่ว่าพอเวลามันน้อยแล้วน้องเขาแบบไม่เอาก็คือไม่เอาเราคาดหวังอะไรน้องไม่ได้เลยค่ะ
เชิญมาม่าคนต่อไปนะครับมาม่าโบครับ
น้องฮาอื่นค่ะ นี่ป้าโบนะลูก มาเดี๋ยวเราไปแต่งตัวกัน
ก็บอกว่าเออน้องฮาอื่นนี่นี่ป้าโบนะต้องเป็นป้าก็เป็นพี่อย่างเดียวค่ะเพราะเราจะไม่ยอมแก่ค่ะอายุเป็นเพียงตัวเลขสำหรับมาม่าโบค่ะ
ใส่ลูกแต่งสวยๆเหมือนป้าโบ ใช่ป่ะ หนูใส่ได้ป่ะ
น้องฮาอื่นก็แบบหวานหวานน่ารักน้องให้ความร่วมมือตั้งแต่อายุสามขวบกว่านะคะเขาก็แบบน่ารักอะค่ะ
มาหนูเก็บนี่ใส่นี่ก่อนหยิบก็ช่วยกันเออเก่งเก่งลูกเย้เก่งจังเลย
น้องก็เป็นแบบง่ายๆแบบพอพูดไปเขาก็โต้ตอบดีก็เลยรู้แล้วว่าเออน้องน่าจะแบบไปได้ง่ายคุยกันได้ง่ายอะค่ะ
มาม่าแม่น้องครับถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
ครั้งแรกที่แม่เห็นน้องเติร์ดนึกในใจช่วยยายด้วยเด้อ เติร์ดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นหน้ายายยังเอ ที่กังวลมากจะใช้คำว่ามาม่าน้องหรือยายหรือแม่โอ้ยายนี่แหละวะช่วยกันเก็บ ของเล่นใส่กล่องป้าย ตรงไหนลูกในตะกร้าอยู่ไหน ก็คุยกับเขาดีๆเสียงไม่ต้องเสียงสองเสียงหนึ่งอะเสียงแม่นี่แหละ ใช้กับลูกใช้กับหลานแบบนี้เลย มาเดี๋ยวยายช่วยเปิดอ่ะเติร์ดเก็บ
ผ่านไปนะครับ
เจ็บ มายายช่วยนะครับ เยี่ยมเดี๋ยวไปหาเพื่อนที่โรงเรียนกันเนาะ
น้องเติร์ดเป็นเด็กน่ารักจริงๆเชื่อฟังยายน้องทุกอย่าง
อะไรที่เติร์ดต้องเอาไปโรงเรียนให้ไวลูกหนังสือไหมคะ อ่ะทำเองไป
ก็ยัง
สาม
อ่ะยังลบพอแล้วเติร์ด
สอง
ใส่กระเป๋า
หมดเวลาครับ
น่ารักลูกเติร์ดหลานยายเยี่ยม
สนุกมากครับวันนี้ผมทำเต็มที่นะครับคุณยายน้องคุณยายน้องสู้
ๆยายขอบคุณนะเทวดาน้อยของยาย น่ารักลูก
น้องอีเจียงครับสวัสดีครับ
น้องอี้เจียงนะคะก็เขากำลังสนุกสนานกับสิ่งที่เขาทำอยู่
พี่จัสขอเก็บอันนี้พรุ่งนี้ได้ไหมเดี๋ยวเราไปเราไปแต่งตัวกันไหมเดี๋ยวออกไปเที่ยวข้างนอกกัน
เราก็เหมือนเป็นคนแบบมาจากไหนทำไมจะต้องมาคุยด้วย
เห็นว่าชอบเล่นปืนใช่เปล่า
ใช่
มาแล้วน้องไปคุยด้วยอามาเราจะมายิงปืนกันแล้วน้องก็หันมาเล่นด้วยก็เลยเริ่มเริ่มไปได้ค่ะ
หลังจากที่แบบว่าเห็นน้องอีเจียนทำภารกิจกับแจ๊สก็ดูสนใจแจ๊สขึ้นก็จะ fail ไหมมันก็ fail แหละเพราะว่าเราก็อยากให้น้องอะจอยกับเราเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเด็กเราบังคับเขาไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
มาม่าญี่ปุ่นครับ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าหญิงฮาอึน
เราเป็นคนชอบเล่านิทานสมมุติว่าตัวเองเป็นนางฟ้าให้น้องฮาอึนสมมุติตัวเองว่าเป็นเจ้าหญิง
เจ้าหญิงรู้ไหมว่าตัวนี้นะถ้าเราเก็บอันนี้นะ เราจะต้องใส่อะไรเข้าไปบ้างคะฮาอึน
พอเขาหยิบปุ๊บเรารู้แล้วโอเคถ้าอยากได้อันนี้โอเคเลยจัดให้ลูกก็พยายามที่จะเรียนรู้ไปด้วยกัน
ก็หลังจากที่เรารู้ว่าเป็นเด็กผู้ชายดิฉันสร้าง story เลยเติร์ดต้องเป็นเติร์ด Ranger ค่ะ
น้องเติร์ดจะต้องแปลงร่างก่อนพลังจักรวาล
พลังแห่งจักรวาล
เวลาผ่านไปแล้ว
รับพลังแล้ว
หนึ่งนาทีครับ
มอบพลังปุ๊บปุ๊บภารกิจต่อไปเรามาเก็บของกันเถอะครับ
พี่มิเน่เป็นคน create น่าจะคล้ายๆกันก็คือเป็นคนเข้าใจเด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มิเน่สบายมาก
มามานวลมีเวลาทั้งหมดสามนาทีถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ
ตอนที่วาบแรกที่เห็นน้องอีเจียนมาแรกค่ะรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนนิ่งแล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าอาจจะน้อย
ครับน้องอีเจียง กำลังเล่นอยู่ใช่ไหม ช่วยแม่นอนเก็บของหน่อยไหมครับเก่งจังเลย เดี๋ยวเสร็จเราไปขี่ม้ากันไหมเอาไหม เดี๋ยวแม่นวลให้ขี่ม้า
เราอาจจะเสนอเขาในสิ่งที่เขาอาจจะยังเอ๊ะมันคืออะไรหรอเขาไม่เคยทำ
มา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  มาครับมาครับ
ผ่านไปหนึ่งนาทีครับ
เรามาใส่เสื้อผ้ากันก่อน
ให้น้องช่วยได้นะคะอันไหนที่น้องทำได้บอกน้องด้วยว่าจะช่วยทำอะไรได้บ้าง
ด้วยตัวเองอ่ะเป็นคนที่ตรงต่อเวลามากนะคะเลยอยากจะทำภารกิจให้ตรงต่อเวลาแต่เราลืมว่าเรายังมีเด็กที่ต้องสื่อสาร
เหลือสามสิบวินาทีครับ
มาเราไปโรงเรียนกันมาขี่ม้าโอ้ ไปโรงเรียน
สวัสดีค่ะน้องฮาอึนทำอะไรอยู่คะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนกัน
น้องอาจจะไม่ได้มี energy ที่ดื้อแต่อาจจะเงียบแล้วแบบไม่ connect กับเราไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยเดินเข้าไปใน feeling แบบเบาสบาย
ไปเก็บของเล่นกันครับเอาอันนี้ไปด้วยไหมคะมาไปเร็วจึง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 
เก็บของเล่นกัน
เย้เก็บของเล่นกันค่ะมาค่ะอันนี้เปิดให้นะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
หิวหรือยังคะ หิวแล้วนะงั้นเราไปเก็บของกินก่อนไป
ที่อยู่ใช้วิธีถามน้องเราอยากให้เขาแบบมีส่วนร่วมกับเราค่ะ
จริงๆแล้วเราชอบมากเลย friendly มากๆใช้เสียงที่ค่อนข้างอ่อนในการพูดกับเขาเรารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ดีค่ะ
ขอบคุณน้องด้วยขอบคุณโชคชะตาที่ให้พาได้เรามาเจอน้องค่ะน่ารักจริงๆอยากมีลูกสาวเลยเนี่ย
สวัสดีครับน้องเติร์กมาม่าอายนะคะวันนี้เรามาเล่น กันไหม
เราเห็นอายปุ๊บอะเรารู้เลยว่าอายเขามีความที่เป็นธรรมชาติของเขาจริงๆธรรมชาติของสาวภูทรที่มีตัวตนจริงๆอะเข้าใจป่ะ
น้องเติร์กชอบฟังเพลงอะไรไหมลูก
เฮากับมีการส่วนน้องห้องเพลงเพราะว่าลูกอยู่บ้านเฮานี่มักห้องเพลงเพลงนี้เลยค่ะ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ลูกเคยฟังปะลูก
พอมาใส่กับน้องเติร์กน้องเติร์กก็แบบอะ ช็อกนิดนึงอาจจะแบบว่าบ่ได้มาก Squid Game
เราพยายามไม่ไม่คิดแผนการใดๆเลยเขาไม่ใช่ลูกเราหนึ่งเราต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นก็จะเอาแบบความความ soft ที่สุด
นี่จังใส่ชุดหล่อกันดีกว่า
จริงๆเขาเป็นเด็กน่ารักนะคะน้องก็ทำหลายๆอย่างเออด้วยกันก็คือผิดคาดคิดว่าจะซนกว่านี้แต่น้องก็ทำออกมาได้ดีค่ะถ้าให้กลับไปเลือกอีกก็เลือกน้องอีเจนนี่แหละค่ะน่ารัก
มาม่าออมครับเชิญครับ
ตื่นเต้นมากแต่ก็พยายามเอาองค์เองโจ้เข้ามา
ฮะเอิญสวัสดีค่ะใส่เสื้อกั๊กกันหน่อยแล้ว ไหนแขนเก่งมากเลย
เรารู้สึกเองว่าเซนส์เด็กคนนี้เขาคือตุ๊กตาขอให้ไปช่วยเก็บของเล่นก็วิ่งไปเก็บของเล่น
มาม่าออม
ผ่านไปหนึ่งนาทีครับ
มีส่วนร่วมด้วยนะคะ
ฮะอื่นฮะอื่นฮะอื่นมานี่มา
เราลืมไปว่าเราควรจะ connect กับน้องต่อตอนนั้นมันก็เลย lost ไปแล้วก็บรรยากาศภายนอกมัน dead air ค่ะแต่ว่าในหัวของดิฉันมันไม่ dead air ค่ะมันมีเสียง ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอย่างเงี้ยอยู่
คุณออมไม่ค่อยสนใจว่าน้องจะทำอะไรเท่ากับว่า task จะเสร็จหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันไม่มีการสื่อสารเกิดขึ้นคุณออมทำให้น้องรู้สึกว่าเขาอยากไปเล่นอย่างอื่นเพราะอันนี้เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยใส่ใจน้องเท่าไหร่
และมาม่าคนสุดท้ายครับมาม่าดรน้องครับเชิญครับ
ไปเราไปทำอะไรกันก่อนเก็บของกันดีกว่าเดี๋ยวต้องรีบไปโรงเรียนไปลูกไปช่วยกันพี่หยิบอะไรได้พี่เอาเลย
ก็เป็นนางฟ้าในแบบของตัวเองก็เป็นในแบบที่เราเป็นกับลูกเรา
พี่พี่ไปหยิบเสื้อพี่หยิบเสื้อสียีนตัวที่ ใส่
หกขวบอะเป็นเด็กก็จริงแต่ไม่ใช่เด็กที่ทำอะไรไม่ได้เป็นเด็กที่ต้องอยู่ในวัยช่วยเหลือตัวเองและสร้างตัวตนของตัวเองแล้ว
เราไปโรงเรียนเราเอาอะไรไปบ้าง
เอาหนังสือ
อ่านหนังสือเอาสีเอาดินสอเอานี้ไปนะอ่ะไหนเก็บกระเป๋าโชว์ให้ดู
อ่านไปหนึ่งนาทีครับ
โอเค
อย่างที่บอกอะพอมันกลายไปเป็นตัวเราเราก็จะแอบมองอย่างที่น้องไม่ใส่เสื้อไม่ได้เราเห็นนะไม่ใช่ไม่เห็นแต่เราปล่อยก่อนปล่อยก็เป็นในแบบที่เราเป็นกับลูกเรามันก็เลยออกมาเรียลมาก
แม่เลี้ยงลูกแบบบุฟเฟ่มากเลยค่ะทำทุกอย่างเองหมดลูกใส่รองเท้าใส่เสื้อดูร้อนรนดูแม่เร่งรีบเหมือนไปสายแล้วอะไรเงี้ยลูกจะเข้าโรงเรียนไม่ทันเป็น feel แบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
Angel มันก็มีหลายรูปแบบเราไม่อยากเป็น angel ในแบบที่แบบเราเราไม่รู้ว่าต้องเป็นยังไงแต่เราก็รู้สึกว่าการเป็นเราในเป็นแม่ปกติที่เราเลี้ยงลูกอยู่ทุกวันเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไร
แต่ละคนนะครับก็เป็นมาม่าผู้แสนอ่อนโยนในสไตล์ที่แตกต่างกันออกไปนะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ expert ของเรามากๆนะครับที่มาให้คำแนะนำและร่วมแสดงความคิดเห็นใน Sassy Fight กับเราครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับน้องๆทั้งสามคนนะครับน้องอี้เจียงน้องฮาอึนนะครับและก็น้องเติร์ดครับขอบคุณมากครับ
จริงๆไม่ไม่อยากบอกว่าตัวเองจะเป็นหนึ่งใน bottom เลยแต่ว่าด้วยผลงานก็หวังว่ามาดามคงจะเห็นความอ่อนหวานในใจของเคียวต่อน้องอี้เจียนนะคะ